สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนมาดูไก่ค่ะ ไก่เพื่อนบ้านที่เขาเลี้ยงแล้วเขาเอาไข่มาให้กินค่ะ เอาข้าวให้เขากินค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่หนูอยู่ก็มีแต่พวกบ้านเจ้าของฟาร์มอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ที่เก็บฟางเก็บอะไรค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่แบบนี้ค่ะ ชีวิตหนู เนี่ยค่ะ ต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ นี่ ให้อาหารไก่กันค่ะ เอาข้าวสารค่ะ ให้ เขาให้ไข่เรากินแล้วก็ต้องให้ข้าวเขากินค่ะมีตัวผู้ตัวเดียวสวยๆค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆไก่ไข่ค่ะเนี่ย บางวันก็มีหมาจิ้งจอกมาไล่กัดค่ะ มาไล่กัดไก่ เสียงนกอีการ้องเต็ม ทางนี้ก็ทางไปฟาร์มค่ะ มี มีฟาร์มวัวค่ะ แล้วก็มีแกะด้วยค่ะ ยังไม่เคยพาเพื่อนๆไปดูเลย ใกล้ๆเองค่ะ เดินไม่นานตัวผู้สวยๆค่ะ เขาจะไม่ค่อยกินนะคะ สังเกตดู เขาจะให้ตัวเมียกิน เขารักเมียเมียเขาค่ะ เขาจะ เขาจะดูต้นทางค่ะ ว่าใครมาทำอันตรายไหม เนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านเขาก็เลี้ยง พอมีไข่เขาก็เอามาให้กินค่ะ แบ่งมาให้เรากินค่ะ แวะมาดูต้นหอมเราสักนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นหอมอะ <laughs> เห็นไหมมันทนหนาวได้ค่ะ แต่ที่มันหักเนี่ยคือแฟนเอาต้น ต้นไอ้นี่มาฝาก เอ้ยต้น เนี่ยต้นคริสต์มาสค่ะ มาปิดให้แล้วมันหัก หวังดี <laughs> หวังดีเกิน <laughs> นี่ค่ะกระเทียม อันนู้นก็ กำลังขึ้นอีกหลายกระถางเลยค่ะ นี่ แฟนติดไฟคริสต์มาสเลยค่ะนี่ ต้นองุ่นก็ ตายหมดแล้วค่ะเนี่ย จากที่เขียวสวยไม่ใช่ตายนะคะ <laughs> เขาเป็นหน้าเขาแบบนี้เลยค่ะดู นี่ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะเขาจะขึ้นสวยเลยค่ะเนี่ย เพื่อนๆนี่ อยู่แบบเนี้ยบ้านนอกบ้านนอกค่ะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ ดูตัวผู้เขาเรียกตัวเมีย ไปนู่นหมดแล้ว นู่น เดินมาสิ <laughs> อ๋อเขาไปเรียก เมียเขามาอีกค่ะ <laughs> เขาไปเรียกอีกกี่ตัวไม่รู้มา เขาไม่กินจริงค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกมาละ เขาเรียกให้มากินอาหารค่ะ ตัวผู้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหนูไปเอาข้าวสารแป๊บหนึ่งค่ะ ตัวผู้มีสองตัวค่ะเนอะ เบลเลอร์เลยใหญ่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย เขาเริ่มกินแล้วค่ะตัวผู้ หรืออาจ สวยค่ะ มาแล้วมาแล้ว ข้าว ข้าวสารไง อยู่นี่ก็เหมือนอยู่บ้านนอกเราค่ะ เพื่อนๆว่าไหมคะ <laughs> ได้ให้อาหารไก่เหมือนอยู่บ้านนอกเราเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ให้ดูชีวิตประจำวันของหนูหรือว่าที่อยู่เมืองนอกมันเป็นยังไงค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ให้ดูเขาอีกนิดนึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ